พูดถึงสุขภาพครับท่านผู้ชมหลังจากเทศกาลสงกรานต์ในผ่านมาในคราวนี้เองทางด้านกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการออกมาเตือนว่าหลังจากการหยุดยาวและมีกิจกรรมที่เราอยู่กับคนหมู่มากอาจจะทำให้เรื่องของโควิด สิบเก้า นั้นกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวเลขนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขครับเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ล่าสุดอายุไม่มากแต่มีปัจจัยเสี่ยงโรคประจำตัวและฉีดเข็มสุดท้ายนานเกินสามเดือนครับ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับกล่าวภายหลังการประชุมติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าสถานการณ์ขณะนี้เป็นไปตามคาดการณ์ของกรมควบคุมโรคซึ่งเทียบเคียงกับการระบาดโรคไข้หวัดใหญ่โดยคาดว่าระดับภูมิคุ้มกันหมู่ในประชาชนลดลงจากการที่มีผู้ฉีดวัคซีนเข็มล่าสุดนานเกินหกเดือนขึ้นไป เพิ่มขึ้นพบผู้ติดเชื้อลดลงในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งพบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ย่อยอื่นจากต่างประเทศจะทำให้พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นระลอกเล็กๆได้ในช่วงปิดเทอมและจะพบการระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูฝนโดยสัปดาห์ล่าสุดตั้งแต่ห้วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมาครับพบผู้ป่วยรายใหม่ สี่ร้อยสามสิบห้า รายผู้ป่วยปอดอักเสบ สามสิบ รายผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจ สิบเก้า รายและเสียชีวิต สอง รายทั้งนี้ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวโดยเป็นการติดเชื้อในสมาชิกครอบครัวการร่วมกิจกรรมที่มีกลุ่มคนจำนวนมากช่วงหลังสงกรานต์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จึงควรเน้นมาตรการป้องกันตนเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆทั้งในครอบครัวและในสถานที่ทำงานครับ
ทางด้านของนายแพทย์โอภาสค่ะได้กล่าวต่อว่าสำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสองราย พบว่าอายุไม่มาก แต่รายหนึ่งมีโรคประจำตัว ส่วนอีกรายได้รับวัคซีนเข็มสุดท้ายนานเกิน สาม เดือนค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เมื่อติดเชื้อแล้วเกิดอาการรุนแรง ดังนั้นการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันจึงยังมีความจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด จะช่วยลดอาการหนักและเสียชีวิตลงได้ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป โดยติดต่อขอรับบริการได้ที่สถานบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขใกล้บ้านค่ะ นอกจากนี้ควรสวมหน้ากากอนามัย หากต้องไปร่วมกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากหรือไปในที่สาธารณะ และหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้เข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาล ซึ่งได้จัดเตรียมยาและวัคซีนไว้ให้บริการอย่างเพียงพอแล้วค่ะ